รีสอร์ทที่นี่จะมีทั้งหมด 4 หลังด้วยกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็น ในทำเป็นนาข้าวเลยนะครับ ยกสูงขึ้น แบบนี้แบบนี้นะครับ คืนหนึ่งคืนละ 700 บาทนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมารีวิววันนี้ผม จะพามารีวิว บ้านสวนวิวสวยรีสอร์ทนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้เลย นะครับ นี่รีสอร์ทที่นี่จะมีทั้งหมด 4 หลังด้วยกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็น ในทำเป็นนาข้าวเลยนะครับ ยกสูงขึ้น แบบนี้แบบนี้นะครับ คืนหนึ่งคืนละ 700 บาทนะครับ สถานที่ตั้งก็อำเภอสันกำแพงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ นี่ข้างคลองจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีทางเข้ามา ด้านข้างจะเป็นคลองขุดเนาะ คลองขุดมีสะพานเล็กๆน้อยๆนะครับ พามาชมกัน บรรยากาศแบบบ้านสวนเลยนะครับ บรรยากาศบ้านสวน บ้านก็เป็นหลังแบบนี้เลยนะครับ ส่วนการจอดรถจะจอดรถด้านหน้านั้นนะครับ ด้านหน้าทางเข้ามานะครับ ที่นี่จะเรื่องอาหารเย็นนะครับ ไม่มี มีกาแฟตอนเช้าอย่างเดียวเนาะ เรื่องอาหารไม่มี มีแต่กาแฟอย่างเดียว นะครับ นี่ บรรยากาศ แบบนี้เลย เป็นบ้านสวนนะครับ คล้ายๆบ้านสวน นะครับ นี่หน้าบ้านเป็นแบบนี้นะครับ ห้องที่ผมเช่า พักเนาะ ความกว้างนะครับดูลักษณะของก่อนนะครับ นี่ ความสูงนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก 7 เมตรได้นะครับ จากพื้นไปถึง ขอบสีดำนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก4 เมตร 4 เมตรนะครับ เพราะว่า กระจก 3 เมตรนะครับนี่กระจก 3 เมตร ใครจะเป็นแบบอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จากตรงนี้ ประตูนี่ 3 เมตรแน่นอนนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปหาขอบนี้น่าจะ อยู่ประมาณ 5 เมตร นะครับ ส่วนทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นทางระแนงแบบนี้เลยนะครับ มาดูข้างๆก่อน ก็จะเป็น แบบเพิงหมาแงนนะครับ สไตล์โมเดิร์นเนาะ การฉาบก็จะเป็นแบบ เป็นรอบนะครับ แล้วก็มีซี่ เป็นเหล็ก เพื่อความสวยงามเป็นโครงเป็นเสาค้ำเนาะ ด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะพามาดู ด้านข้างก่อนนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมเนาะมีบัว เก็บเรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีไฟด้านข้างนะครับ ก็ มณฑลก็น่าอยู่ประมาณ5เมตรคูณ5เมตรนะครับที่นี่ นะครับ ก็จะมี กันศาสตร์ จะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับกันศาสตร์ มีถังดับเพลิงเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นฉาบเรียบทึบแบบนี้เลยนะครับ ฉาบเรียบทึบแบบนี้เลย ชายคาก็อยู่ประมาณสัก1.20 เมตรได้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ เป็นแอร์ เป็นบัวนะครับ หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมแบบผลักเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูบริเวณพื้นนะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ เป็นแบบ กันลื่นเนาะ มาดูข้างในเป็นประตูนี่นะครับ เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เลยนะครับ จะพาไปชมด้านในนะครับ กว้างมากนะครับ ถือว่ากว้างมากเลยทีเดียว นะครับ ด้านในก็จะเป็น แบบ ผ้านะครับ เป็นผ้าม่านเนาะ แอร์เป็นแอร์ 9,000 BTU นะครับ ส่วน ทีวีนะครับ ก็ น่าจะประมาณ 24 นิ้วนะครับ มีโซฟา เนี่ยมีโซฟา มีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นเตียง 6 ฟุต นะครับ เตียง 6 ฟุต นี่ ด้านในเขาปูกระเบื้องเป็นแบบ กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไร เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน ก็เป็นประตูแบบผลักเนาะ เป็นหน้าต่างแบบผลักนะครับ ความสูงน่าจะ 150 เซนนะครับ กว้างอยู่ที่ 60 เซนได้นะครับ นะครับ ส่วน เพดานก็จะเป็นเพดานแบบ ฉาบเรียบนะครับ ฉาบเรียบเป็นไฟ LED เนาะ ตรงนี้เป็นไฟ LED แล้วก็จะมีโคมไฟที่ห้อยลงมาแบบนี้นะครับ ตรงมุมตรงเหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นบัวนะครับ เป็นบัวไม้ เพื่อจะความสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นขอบไม้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเก็บเหลี่ยมนะครับ ส่วนตู้เย็นนะครับมาดูรายละเอียดเลยนะครับ ตู้เย็นนะครับ ก็อยู่ที่ 4.9 คิวเฟอร์นิเจอร์นี่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีของเกะกะไปหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเป็นที่แขวนเสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ข้างในโดยรวมนี่มณฑลก็คือ5คูณ5เมตรได้นะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ จากตรงนี้นะครับมาถึงขอบห้องน้ำตรงนี้ น่าจะอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตร 3 เมตรครึ่งได้นะครับ 3 เมตรครึ่ง เรามาดูห้องน้ำกันนะครับ นี่โอ้ห้องน้ำสวยมากนะครับ นี่ก็เป็นประตูพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบโซนอาบน้ำนะครับอาจจะมีราวแบบนี้เลยนะครับ รูดโซนอาบน้ำแบบนี้เลยนะนี่นะครับ เป็นแยกพื้นเปียกนะครับ พื้นแห้ง แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีที่ดูดกลิ่นเนาะเป็นที่ระบายอากาศ แล้วก็มีโซนเป็นแบบนี้ที่ระบายปล่องรับแสงและระบายอากาศได้ ส่วนสุขภัณฑ์นะครับใช้ของคอตโต้นะครับคอตโต้ผนังก็จะเป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องลายหินอ่อนเนาะกันลื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกระจกให้เรียบร้อยเลย มีประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำความกว้างของห้องน้ำนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 1.50 เมตรคูณ 1.50 เมตรได้นะครับ ถ้ากะไม่ผิดนะ อยู่ที่ 1.50 เมตรคูณ 1.50 เมตรได้นะครับ ส่วนความสูงนะครับ โดยรวมแล้วนะนี่โดยรวมแล้วความสูงนี่จะอยู่ประมาณสัก 4 เมตรได้นะครับ จากพื้นนะครับ จากพื้น ไปหาเพดานเนาะประมาณนั้นนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมในราคา 700 บาทนะครับ มีแต่กาแฟรอบเช้ารอบเดียวเนาะนี่นะครับ ส่วนบรรยากาศก็คุ้มนะครับ มีทิวเขาเห็นไหมครับ นี่ทิวเขาทิวเขานี่ที่เขา เป็นทิวเขา
ข้าวหอมมากเลย
นะครับ เดี๋ยวผมจะปัก Google Map ไว้นะครับเผื่อใครมาแถวนี้เชียงใหม่มาพักแถวนี้ได้นะครับ ราคา 700 บาทนะครับ ต่อคืน เงียบสงบนะครับลมลื่นมีทิวข้าวนะครับ มีทิวเขา แล้วก็มีทิวต้นมะพร้าวเนาะนี่บรรยากาศ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง MAREVIEW ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ผมจะมารีวิวอะไรนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ